หลายคนคิดว่าใส่ชามแต่งแล้วต้องแรงขึ้นแน่ๆ แล้วถ้าเป็นเม็ดตุ้มของเดิมล่ะ จะแรงขึ้นไหม เดี๋ยววันนี้เรามาดูเคสนี้กันที่ Motofiix สาขาเอกชัย 34 แล้ววันนี้นะครับที่ Motofiix สาขาเอกชัย 34 มีลูกค้านำ Yamaha NMAX เข้ามาติดตั้งชามหน้าของ NCY นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเปลี่ยนชามหน้าแต่งหลายคนจะสงสัยว่าถ้าไม่ได้เปลี่ยนเม็ดตุ้มด้วยเนี่ยอัตราเร่งจะดีขึ้นไหม ซึ่งจริงๆแล้วนะครับเม็ดตุ้มเดิมเนี่ยยังใช้งานได้ปกติครับผมแค่รอบเปิดของชามเนี่ยมันอาจจะต่างจากเดิมนิดหน่อย แต่ถ้าถามว่าอัตราเร่งดีขึ้นกว่าเดิมไหมคำตอบก็คือดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะด้วยความที่ชามหน้าของ NCY เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าของเดิมทำให้การเคลื่อนตัวของสายพานนะครับผมอิสระมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็จะส่งผลให้รอบปลายเนี่ยมีอัตราเร่งที่ดีไม่มีตกแน่นอนครับและสำหรับ NMAX คันนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้เม็ดตุ้มเดิมก่อนเพื่อดูถึงความแตกต่างก่อนปรับจูนใหม่อีกครั้งและหลังติดตั้งเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่ารถเนี่ยออกตัวได้เนียนขึ้น รอบเปิดไวกว่าเดิม แต่ถ้ามันยังไม่พอมือเนี่ยก็สามารถเข้ามาเติมเม็ดตุ้ม ชุดคลัตช์หลังสปริงก้อนคลัตช์กับสปริง torque เสริมได้นะครับสรุปเลยนะครับผมแค่ชามหน้า NCY ตัวเดียวนะครับก็เห็นผลเรื่องความลื่น และอัตราเร่งที่ดีขึ้น และถ้าหากลูกค้าติดใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาเติมอะไหล่ชิ้นอื่นๆได้เลย และสำหรับใครนะครับผมที่ขับ Yamaha NMAX นะครับและอยากลองเซตแบบนี้นะครับผมแวะมาได้เลยที่ Motofiix สาขาเอกชัย 34 พร้อมให้บริการโดยทีมช่างมืออาชีพพร้อมให้คำปรึกษาทั้งรุ่นที่ติดตั้งและการใช้งาน และสำหรับใครที่ไม่มีเวลาเข้ามาที่หน้าสาขานะครับผมสามารถแอดไลน์ Motofiix Thailand เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรวมถึงจองคิวก็ใช้บริการได้เลยครับ